สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องtrnr01Channel เสร็จแล้วครับขึ้นสตอแล้วก็เอามา ส่งบ้านพี่ออสแล้วเรียบร้อย นี่พี่ออสไปเอามะพร้าวมาให้ด้วยให้ทุเรียนด้วย ให้ทุเรียนไปทำน้ำ ที่ทุเรียนกับ ให้หลานด้วยนี่พี่ออสเอาให้ไม่ใช่น้อยนะ พี่อุ
ไม่ทำกะทิอะไร
นี่ฮะ
ครับ
ก็ได้ครบไปเลย
กะทิทุเรียน นี่ครับ
อันนี้มันเพิ่งหล่นมาด้วยนะไอ้ขั้วยังไม่ขาดเลย
ครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม โอ้ไม่เมื่อกี้เห็นKR สวย ปั้นเองกับมือโนวาด้วยนะ นี่โนวา RS Super มั้งตัวนี้มีคลัตช์ โอ้ลืมเห็นลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่นอนอยู่นั้นไม่ได้ไม่ได้โอ้นี่
อย่าไปใกล้นะอย่าไปใกล้พี่ใหญ่นะ
ช่างหมีภูเขาทอง ช่างเอปีศาจโอ้KR สวยสวยสวยหาดูสภาพนี้ยากแล้วท่านผู้ชม
ปีชายมสว่างอารมณ์
เมื่อก่อนของปีชาคู่ปรับกับดิเลก ถ้ายามาฮ่าก็หอมสายตา สวย เกียร์โยงKR นี่ท่านผู้ชมดูความชอบของพี่อุ โอ้สุดยอดสุดยอด เป็นไงท่านผู้ชม โนวาแล้วก็ โอ้สวยสวยKRตัวนี้งาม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  นี่ท่านผู้ชมเอกลักษณ์วิถีพื้นบ้านนกครับนกกรงนกกรงหัวจุก นกเก้า อ๋อบิลล่าดงกัน ไอ้นูนกเขี้ยวไอ้นูไม้ของน้องเด็ดมันเลี้ยงเลยก่อน
เอออันนี้เขาเรียกนกเขียวไหมครับครู
ใช่ใช่
อืม ปล่อยมาว่าแต่ก่อนเลี้ยงตั้งเยอะ
เนี่ย ธรรมชาติ สวยงามเอกลักษณ์พื้นถิ่น โอ้ชอบKRกับโนวานี่สุดสุด